วันเดียวกันนายพิมลศรีวิกรนายกสมาคมเทควันโดแห่งประเทศไทยและคณะกรรมการรวมไปถึงจอมเตะเทควันโดทีมชาติไทยทั้งชุดใหญ่และเยาวชนจากอดีตและปัจจุบันเกือบ 50 คนร่วมงานเลี้ยงวันเกิดครบรอบ1ขวบให้กับเชชุนมินลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของโค้ชเชยองซุกหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยที่สร้างความสำเร็จพานักกีฬาคว้า2เหรียญทอง2เหรียญเงิน4เหรียญทองแดงในศึกเอเชียนเกมส์ครั้งที่ 16 ที่ประเทศจีนที่ผ่านมาโดยโค้ชเชบอกว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของคนเกาหลีหากลูกชายครบ1ปีจะต้องจัดงานเลี้ยงวันเกิดให้ยิ่งใหญ่โดยการเชิญญาติพี่น้องและคนสนิทมาร่วมงานส่วนอนาคตก็พร้อมช่วยทีมเทควันโดของไทยต่อไป
ก็จริงๆ ที่เมืองไทยเอาผมก็อยากได้ผมก็ผมอยู่ต่อครับจริงๆก็ผมไม่คิดก็อยู่ถึงไหนก็ ผมไม่คิดครับก็ผมอยู่อีกนานครับอยู่
Qualify สำหรับระดับโลกของเทควันโดเนี่ยหนักมากนะฮะ คือ ความหวังที่ ทั้งโลกเลยมาแข่งเนี่ย แต่ละรุ่นเนี่ยจะได้ประมาณ 4 คนเท่านั้นเองนะครับ ก็ จำนวนที่ได้ไม่เยอะ ผมคิดว่าเราคงได้สักคนหนึ่งหรือ 2 คนนะครับ แล้วก็ค่อยมาเก็บเอาตอนที่ qualify ของ เอเชียนะฮะ
สำหรับเป้าหมายหลักของโค้ชเชคือการพานักกีฬาเทควันโดไทยคว้าเหรียญทองกีฬาโอลิมปิกปี 2012 ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษต่อไป